ตัดมะกรูด ไปแกงพะแนงหมูค่ะ วันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำ เก็บพริกเก็บมะเขือ ทำพะแนงหมู กินขนมจีนก็อร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาเก็บพริก ไปทำพะแนงหมูค่ะ พริกเม็ดเล็กๆ ไม่ทราบเป็นพริกพันธุ์อะไร แม่มะลิซ้อนเรียกพริกส้มเนี่ย พอมันสุกแล้วเม็ดสีส้มๆ จะมีรสชาติในการเผ็ดแตนๆนะคะ เผ็ดมากถ้าสีส้มอ่ะ แต่ว่าลูกอ่อนมันเนี่ย เอาไปใส่แกงพะแนง เป็นลูกโดดนี่อร่อยมาก นี่จะเป็นพริกจินดานะคะ แม่มะลิซ้อนปลูกใส่หม้อนึ่ง ปลูกใส่กระถางเม็ดเล็กๆ เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ไม่ได้เร่งปุ๋ยวิทยาศาสตร์ปุ๋ยเคมี เนี่ยเห็นไหมคะ พริกเป็นช่อ สวยงามมากเลยค่ะ จะเล็กกว่าพริกที่ซื้อจากตลาดประมาณ2เท่านะคะ เป็นช่อๆ พริกต้นนี้แม่มะลิซ้อนปลูก 2 ปีแล้วค่ะ ความสูงก็ประมาณ 2 เมตร ก็ได้เก็บกินตลอดทั้งปี รดน้ำทุกวัน วันนี้ไม่ได้รดน้ำ ฝนตกชุ่มฉ่ำ แปลกนะคะ เดือนเมษา ปีนี้ปี 2565 ฝนตกตั้งแต่เดือนมีนาเมษาวันที่1ก็ฉลองฝนตกเลย 1 2 3 เนี่ยฝนตก แล้วอากาศก็หนาวด้วย นี่จะเป็นพริกปลูกในกระถางมังกร ปลูกร่วมกับหม่อน หรือว่ามันเบอรี่ หม่อนนี้แม่มะลิซ้อนจะปลูกกินใบ ปลูกกินใบ ลูกจะเล็กๆนะคะ ลูกจะเล็กๆ เนี่ยกิ่งหม่อน ก็ได้พริกประมาณ 20 กว่าเม็ดค่ะ อร่อยมากนะคะ เม็ดเล็กๆเนี่ย นำไปใส่แกงอร่อยมาก เก็บมะเขือพวง มะเขือพวงนี้ก็ได้กินทั้งปี ถ้าเป็นฤดูฝนนี้ลูกจะไม่ดกเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นฤดูหนาวฤดูแล้งเนี่ย ลูกจะดกมาก มะเขือพวง รู้สึกมะเขือพวงนี้จะไม่ค่อยชอบฝนนะคะ แต่ก็เก็บกินได้ตลอดทั้งปี ฤดูหนาวนี้ ฤดูแล้ง ฤดูหนาว ลูกจะดกมาก เป็นพวงๆเลย อ่อนแล้วก็น่ากิน ก็ได้ครบแล้วผักที่ใส่พะแนง อันนี้จะเป็นใบมะกรูดก็เด็ด หนามแหลมมาก เด็ดออกจากกิ่ง ใบขาดขาดนี้ก็ใช้ได้นะคะ ใบขาดขาดนี้ก็ใช้ได้ มะเขือพวงจะใส่หมดนี้เลย เนื้อหมูก็ประมาณเกือบกิโล ประมาณกิโลหนึ่งนะคะ นี่มะเขือพวงใส่ทั้งหมดนี้เลย เก็บสดๆจากต้น วิธีฉีกมะกรูดนะคะ ให้พับเนี่ยเห็นไหมคะ พับแล้วก็ดึง เนี่ยเห็นไหม ฉีกมะกรูดให้ฉีกอย่างนี้ พับดึง เส้นตรงกลางก็ เอาทิ้งไปทำปุ๋ยหมักซะ เนี่ยแม่มะลิซ้อนจะฉีกมะกรูดให้ดู เห็นไหมคะ ฉีกมะกรูดให้ฉีกแบบนี้ แกงพะแนงใส่มะเขือพวงจะดีกว่ามะเขือเปราะนะคะ ถ้าใส่มะเขือเปราะเนี่ยอุ่นไปสัก 2-3 ครั้งมะเขือเปราะจะเละ แต่มะเขือพวงเนี่ยยังเป็นลูกๆอยู่ค่ะ แม่มะลิซ้อนใส่มะเขือเปราะแค่ลูกเดียวหั่นเป็น4ชิ้น เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนกินเอง ต่อไปก็หั่นหมูนะคะ หั่นไม่หั่นเป็นชิ้นบางมาก แม่มะลิซ้อนชอบหั่นเป็น ชิ้นละคำ คล้ายๆลูกเต๋า เวลาเราไปตุ๋นแล้วจะนุ่มหนุบๆนะคะ นุ่มฟันเคี้ยวหนุบๆดี หั่นเนื้อหมูเสร็จแล้ว พริกแกงพะแนง พริกดิบ ใช้เป็นลูกโดดสำหรับคนชอบกินเผ็ด เมล็ดละคำพอดีเลย น้ำตาลแดง น้ำตาลไม่ขัดขาว เปิดออกมานี่กลิ่นหอมฟุ้งเลย หอมกลิ่นน้ำอ้อย นะคะ มะเขือพวง มะกรูด มะเขือเปราะ น้ำปลา หัวกะทิ เดี๋ยวเราไปปรุงเลยค่ะ พอเคี่ยวหอมได้ที่แล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไป ผัด ให้เนื้อหมูรัดตัว นี่ผัดจนเนื้อหมูรัดตัวแล้วนะคะ ก็เพื่อให้มีน้ำสักหน่อยก็เติมน้ำเปล่าลงไป หรือว่าเติมหางกะทิก็ได้ หางกะทิก็คือหัวกะทิผสมน้ำเปล่าล่ะค่ะ แม่มะลิซ้อนก็ใช้หัวกะทิลงไปเลยนะคะ หลังจากที่เคี่ยวนุ่มแล้วก็ใส่หัวกะทิ ใส่มะเขือพวง มะเขือเปาะ ใบมะกรูดลงไป แม่มะลิซ้อนตอนเติมหัวกะทิลงนะคะ ลืมกดหน้ากล้อง FC ก็เลยไม่เห็นเลย ก็ดูตอนใส่ไปแล้วก็ได้นะคะ หลังจากเราเคี่ยวนุ่มแล้ว 10 นาที เนื้อหมูนุ่มแล้ว ก็ใส่มะเขือพวงลงไป มะเขือเปาะลงไป แล้วก็ปิดฝาสัก 2-3 นาที ก็กินได้แล้วค่ะ เพราะว่าเราเคี่ยวเนื้อหมูจนนุ่มแล้ว คุณสมบัติของมะเขือพวงเนี่ยจะลด ไขมันในเลือดนะคะ เป็นภูมิปัญญาของ คนไทยเราโบราณโบราณ ช่างเอามาใส่ ในแกงกะทิที่มัน ก็จะช่วยให้ลดไขมันลดคอเลสเตอรอลได้มะเขือพวงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว โอ้โห น่าอร่อยมาก วันนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หรือว่ากินกับขนมจีนก็ได้ เห็นพริกลูกโดดไหมคะ เนี่ยเม็ดละคำเลยค่ะ เม็ดเล็กๆ น่าอร่อยมากนะคะ พะแนงเนื้อหมูข้นๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยถึงใจ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ